เหตุการณ์สะเดาะเคราะห์คนครั้งแรกของพลตำรวจโท เรวัช กลิ่นเกษรตลาดเย็นวันนั้นวุ่นวายเป็นปกติ พ่อค้าแม่ค้าเก็บร้านหนีฝนที่ตั้งเขา แต่ในมุมหนึ่ง อาเรวัชในวัยหนุ่มยืนสูบบุหรี่สายฝนอย่างสงบ ทว่าภายในใจกลับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณระวังภัย ขอสักมวนดิ เสียงห้าวดังขึ้นจากกลุ่มอันธพาลสามคน อาเรวัชเงยหน้ามอง ก่อนยื่นบุหรี่ให้โดยไม่พูดอะไร แต่แทนที่จะรับไปสูบ คนตรงหน้ากลับปัดบุหรี่หล่นลงพื้นพร้อมหัวเราะเย้ย บุหรี่สายฝนมีแต่กะหรี่สูบเสียงหัวเราะสะท้อนทั่วตลาด แต่ก่อนที่อาเรวัชจะทันได้ตอบอะไร เขาถูกเตะเข้าที่หน้าเต็มแรงจนเซล้มลงไปดาวขึ้นเต็มตา เลือดไหลซึมจากมุมปาก แต่สิ่งที่ลุกโชนขึ้นคือโทสะ เขาลุกขึ้น ปัดเลือดออก และชักปืนจากเอวในเสี้ยววินาที เสียงปืนปังดังขึ้น พวกอันธพาลแตกกระเจิง แต่คนที่เตะเขาล้มลง เลือดนองพื้นเสียงตลาดเงียบลงฉับพลัน ก่อนเสียงกรีดร้องจะดังขึ้นแทน อาเรวัชมองร่างที่แน่นิ่งก่อนเก็บปืนเข้าที่เดิม แล้วเดินออกจากตลาด ขณะที่สายฝนเริ่มเทลงมา เหมือนต้องการชะล้างร่องรอยเหตุการณ์ครั้งนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เขาไม่มีวันหันหลังกลับหลังจากเหตุการณ์นี้ อาเรวัชต้องหลบหนีไปใช้ชีวิตเงียบๆ ทำไร่ทานตะวันในที่ห่างไกล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการประกาศศักดาของชายที่ไม่เคยยอมแพ้ให้ใคร อยากรู้เรื่องราววัยรุ่น พลตำรวจโท เรวัชแบบเต็มๆ ดูได้ที่ลิงก์ข้างล่าง หรือพิมพ์ค้นหาช่องไทยมิธ แล้วพบกัน